วันนี้เราจะมาลาบปลากันอีกแล้ว
หลังจากที่ไม่ได้ลาบกันนาน นะ นี่ปลาขาวครับ สับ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 
วันนี้จะทำน้ำซุป
ก็ สับให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวก้างมันเยอะ นะ สับไปเรื่อยๆ สับสับสับ
เชฟเบิ้มนะครับ เชฟเบิ้ม
สับไปเรื่อยๆครับ จนละเอียดนะครับ
วันนี้เราจะลาบแบบ ใส่น้ำพริกทางเหนือนะ
ใช่ครับวันนี้
น้ำพริกทางเหนือครับ
ได้น้ำพริกทางเหนือมาครับ เดี๋ยวทดสอบดู
พริกลาบเหนือ ทางเหนือครับจะเป็นยังไง รอมาดูกันครับ ติดตามกัน วันนี้เรามีเมนูปลาซักเกอร์นะครับ จะทำอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกินครับ ตอนนี้มาย่างกันนะครับ ทำการย่างนะครับ เผาให้มันสุกก่อนนะครับ แล้วก็เอาแต่เนื้อมัน ตอนนี้ทำการเผาอยู่ครับ ย่างครับ ไหม้เกรียมแล้ว ครับ ลาบเสร็จแล้วครับ
ใกล้ละเอียดแล้วครับ เราต้องให้ละเอียดสุดๆครับ เพราะว่าก้างมันเยอะ ปลาตองหรือว่าปลากาย เราสับทั้งตัวเลยครับ
ลาบเสร็จแล้วครับ หน้าตาจะประมาณนี้ หัวเราไปต้ม Alligator ปลาประหลาดปลาซักเกอร์ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อออกนะครับ
หลังจากที่เราเผาเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาแล่เนื้อเอา ข้างในเนื้อข้างในนะครับดูนะครับ
ดูนะครับในเนื้อเป็นยังไงครับ เนื้อปลาซักเกอร์
ใครบอกว่าปลาช็อกเกอร์กินไม่ได้นะครับนี่นะครับ เนื้อ อร่อยมาก
ดูนะครับเนื้อเป็นยังไงครับ
อ๋อ
เมนูเด็ด
ผมมีดไม่เข้า
หนังหนามากเลย
หนังหนามาก
เผาจนแบบ ยอด
ดูครับ
นี่ครับเนื้อมัน โอ้
ร้อน
โห
อย่างร้อนๆอยู่ครับ
หนาๆเลยอ่ะ โอ้ เนื้อคล้ายปลาทะเลปลาเนี่ยนะ ปลาอะไรนะ ปลาซาบะเอาเนี่ย เนื้อคล้ายปลาซาบะ เนี่ย
เนื้อ
ปลาซาบะ
เนื้อครับ
เนื้อแน่น เหมือนปลาซาบะเลย
เป็น เนื้อมันเป็นไอ้ฝอยเป็นชิ้นเลยอ่ะ ดูนะฮะ ลอกออกได้สบายเลยครับเนี่ย เหมือนกับเนื้อไก่เลย
เส้นเดียวกันเลย เส้นเดียวกันนะ โดน
กินได้ครับสุกแล้วแต่เราก็จะไปทำเมนู ผัดกะเพราเนาะ ตอนนี้
ได้หมด
ร้อนร้อนร้อน ต้องมีดเล็ก
นี่ครับ นี่คือ เนื้อปลาซักเกอร์ ที่เราแกะแล้วนะครับเผาเรียบร้อยแล้วก็เอามาแกะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูต่อไป เดี๋ยวรอไปชมนะครับว่าเราจะทำเมนูอะไรกินกัน โอ้ปลาปิ้งนะครับโอ้โหเมนูปลาปิ้ง ปลาดุกปลานิลปิ้ง สุดยอดแล้ว ตกได้นะครับเมื่อกี้ ปลาดุกปลานิล
นะครับวันนี้เราจะมา
พอแล้ว
ลาบปลานะครับ
แล้วพอแล้ว
ลาบปลาใส่น้ำพริก
พริกลาบเหนือ
พริกลาบเหนือนะครับดูครับ
สูตรเหนือนะครับ
สูตรเหนือ
นี่แหละครับ มาให้ดูยี่ห้อ
อันดับแรกเราก็ใส่
ใส่น้ำมันไปก่อนนะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันไป
น้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป
นะครับน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมลงไปเสร็จปั๊บก็
เจียวมันหอม
เติมไฟนิดนึง
เดี๋ยวมันหอมนะครับ กระเทียมมันสุกนิดนึง ให้กระเทียมสุกก่อน
แค่กระเทียมก็รู้สึกว่าหอมแล้วนะครับ ยังไม่ได้ใส่พริกเหนือนะครับ
หอมไหมล่ะ หอมไหม
หอมนะฮะ ต้องไฟอ่อนๆนะครับ
กระเทียมมันเหลืองนิดนึง มันหอม พอแล้วจากนั้นก็ใส่ พริกลาบ อยากชอบเผ็ดแบบไหนก็ใส่เอานะครับ
พริกลาบนะครับ
กะเอานะครับ
นี่นะฮะ ใส่
มันจะหอมมากเลยอ่ะ
ชอบเผ็ดเลยนะครับ
มันยังไม่เผ็ดอีกนิดนึง นิดนึงยังไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหม
พริกนี่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ โอเค แล้วคนครับเจียวเจียวเจียวนะครับ เจียวเข้าไปหอมมากเลย เดี๋ยวพริกให้มันพอสุกนิดนึงแล้วก็ จากนั้นก็ใส่เนื้
แล้วก็ใส่ปลาลงไป
อปลาลงไปนะครับ
หอม
รสตามใจชอบ
หอมถึงเครื่องเลยนะครับนี่
ใส่เลยครับ ครับใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ
ใส่ปลาที่เราสับไว้แล้วนะครับ
ปลาที่เราสับไว้ แล้วคนให้เข้ากันนะครับโอ้โหหอมมากเลย ไฟอ่อนนิดนึงเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ โอเคคนเข้ากันนะครับ หอมมากเลย
คนให้เข้ากันนะครับ ปลาจะได้ เข้าที่
พริกโขลกเกลือ นิดนึงใส่น้ำปลานิดนึง ปลาชูรสนิดนึง ผงนัว ปลาชูรสผงนัวนิดนึง คนให้เข้ากันนะครับปรุงรสตามที่ชอบเลยนะครับ
เราดูท่าทางเหมือนหมูเลยนะ
มันเนื้อหมูเลยนะ
เหมือนเนื้อหมูเลย
มันผัดกะเพราเลย ลองชิมดู ครับ
คน ได้ที่แล้วนะครับ สุกละ
สุกแล้วนะครับ
เดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีสักหน่อย ก็จบนะครับ
โอ้ครับเมนูต่อไปนี้
เราจะมาผัดกะเพรา
เอาอะไรครับ
กะเพราปลา
ช็อกเกอร์
ช็อกเกอร์
นี่นะครับวัตถุดิบเรา
สามตัวนะได้แค่นี้
แค่นี้สามตัวเผาเรียบร้อย
ในกระทะขั้นตอนแรกเราตั้งกระทะไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป โอเค ปิดฝาก็ ใส่พริกที่เราโขลกไว้นะครับพริกกระเทียม เนี่ยนะครับ เทลงไป
โอ้โห
เทลงไป ปั๊บโคเลโคเล โอ้โคเลเสร็จนะแสดงว่าไฟมันแรงนะครับ
แป๊บพริกหอมแป๊บนึงสุกแป๊บนึง ให้กระเทียมกับพริกมันสุกแป๊บนึงครับ ให้มันเหลืองหอม
เอาแล้วนะครับนะครับ
ใส่เนื้อปลาไป
ใส่ปลาลงไป
เนื้อปลาซักเกอร์นะครับนี้
เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่
ปรุงรส ปรุงรสนะครับ
ใส่รสดีลงไป ชูรสลงไป น้ำตาลลงไป ซอส
ปรุงรส
น้ำปลา
ปลา ซอสหอย
ซอสหอยครับ
โอเค ก็โคเลโคเล
แล้วก็โคเลให้เข้ากัน
ผัดให้ มันเข้ากันให้มันสุกนะครับ
อันนี้ปลามันสุกแล้ว
ปลาเราเผามาแล้ว
เผามาแล้ว
ไฟแรงหน่อยนะครับครับ
ครั้งแรกที่ผมทำนะครับ
เฮ้ย
<laughs>
เอาไปแล้วใครทำ
ครั้งแรกไอ้นั่นน่ะต้มยำอันนี้ผัดกะเพราครั้งแรก
เอาละ เอาละ
ครั้งก่อนเนี่ย ต้มยำนะครับหม้อเบ้อเร่อเลย
เอาละ
ใช่
กะเพรานะครับกะเพราปลาซักเกอร์นะครับ
ปลาซักเกอร์
ผัดสักพักให้ปลามันสุกสักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ใบกะเพราไป
เสร็จแล้วก็ใส่กะเพราลงไป โอ
เอาไปนะครับเอาเยอะๆนะครับอร่อย
้กะเพราครับกะเพรา สมุนไพรทั้งนั้นนะครับ
กะเพราของแท้นะครับเนี่ย ผัดกะเพราของแท้นะครับไม่ใช่วิญญาณกะเพรา
<laughs> ครับโคเลโคเลทีนี้
ครับให้กะเพรามันสุกครับ
อันนี้สูตรแห้งนะครับ กะเพราแห้ง ชิมดูก่อนนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ ปิดแก๊สั
เสร็จแล้วนะคร บปิดแก๊สนะครับ ปิดจานนะครับ
พร้อมเสิร์ฟครับ
สุดยอด มันร้อน นี่นะครับ อันนี้คือ ลาบปลานะครับ ลาบปลา แบบทางเหนือนะครับสูตรทางเหนือ สุกนะครับ อันนี้คือผัดกะเพรา ปลาชักเกอร์ นี่คือต้มหัวปลานะครับน้ำซุป อันนี้คือปลาปิ้งปลาดุกปิ้งปลานิลปิ้งสุดยอด ผัก อันนี้อะไรครับ
มาทีนี้เราก็มาทานกันนะครับอันนี้คือลาบปลาตองกับ
ลาบอะไรนะ ลาบปลา ตองแบบเหนือ
แบบเนื้อนะครับใส่ เครื่องปรุงเหนือนะครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ
รสชาติเป็นไงท่าน
มี มันกลิ่นสมุนไพร เหมือนกับอะไรใบอะไรนะใบสะพูไม่ใช่ใบสะพูไม่ใช่ เหมือนอะไรอ่ะเครื่องสมุนไพรอ่ะ มาเฮ้ย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
กินเคยกินครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกครับ
อ๋อทำครั้งแรก
แล้วทีนี้ อันนี้คือผัดกะเพรา
ทำครั้งแรกเลยใช่ไหม พอปลาชักเกอร์
ปลาจ็อกเกอร์
นี่ก็ทำครั้งแรกครับไม่เคยกินเหมือนกัน
ครั้งแรกครับ ลองดูครับ อือหือ
ไง
เนื้อแน่นมาก
ใช่ไหม
เนื้อแน่นมาก
เนื้อมันเหมือนอะไร
เหมือนกบใช่ไหมอืม
คล้ายๆใช่ไหม
เหมือนกบเหมือนไก่อ่ะ
คล้ายคล้ายๆกะเพรากบนะ
ใช่ใช่อู้ผมใส่เครื่องปรุงสุดยอดเลยนะเนี่ย <laughs> ชมฝีมือตัวเองละ
เออเครื่องปรุงเยอะ
อวยตัวเองละ
เครื่องปรุงเยอะมาก
<laughs> สุดยอดครับอร่อยอร่อย
ไม่ไม่อร่อยเลยรู้ไป
อืม อืมอืม
ปลาซักเกอร์
อืมเดี๋ยวหัวปลานะครับ
นี่ลาบ
อืมสมุนไพร
ปลา
เออต้ม
หมุนไพร
อืม
นี่
อือหือ เสียดายเย็นไปก่อน
นะ น่ากินร้อนๆเนาะ
ต้องร้อนๆอร่อย
นี่ปลาปิ้ง
อืม อืม อันนี้สดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยออกจากบ่อทั้งนั้นเลย
เมนูปลาครับวันนี้
<laughs>
เมนูปลาทั้งนั้นนะครับเนี่ย ไม่มีอะไรปนเลยครับปลาทั้งนั้น
นี่อร่อยจริงๆนะเนี่ย
ใช่ไหม
อร่อยจริงๆอืม ไม่เคยลาบปลา อย่างนี้มาก่อน ถ้าไอ ลาบเนื้ออะไรอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
คล้ายๆกัน
ใช่ไหม
คล้ายๆกัน
อืม
ลาบหมูอ่ะคล้ายลาบหมู
ลาบหมูใช่ไหม
อ่ะ
อืม
ลาบหมูทำอย่างนี้แหละแต่เป็นใช้หมูทำ
อืมอันนี้มันเป็นปลาไงปลาแบบปลาตองด้วย
หมูสับ ใช่ ใช่ครับ
เนื้อ <laughs> ไม่ค่อยมีมีแต่ก้าง
อ่า
แล้วทีนี้เราสับ สับละเอียดเลยนะครับเนี่ยอร่อย
คล้ายๆลาบหมูแหละ
อืม
แต่รสชาติเป็นปลา
อร่อยมาก ครับ ดูท่าทางก็อร่อยแล้ว
อร่อยครับ อืม